กราบสวัสดี ท่านผู้ติดตามที่มีเกียรติทุกท่านนะคะ อันนี้เรามาถึงใน EP ต่อมาที่พูดถึงในเรื่องของ ปราสาทประเพณีขึ้นเขาสวายนะคะของอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งได้กล่าวไปใน EP ก่อนแล้วว่าความเป็นมาความสำคัญและปัญหา มีอะไรบ้างโดยการหยิบยกตัวอย่างอาทิเช่นการที่เราได้รักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นเอาไว้นั้นนะคะจะเกิดผลประโยชน์ใด มีผลประโยชน์ใดแล้วก็ให้ผลประโยชน์ใดแล้วก็การที่เราทำลายประเพณีท้องถิ่นนั้นนะคะจะเกิด อะไรขึ้นตามมาแล้วก็ยังผลกระทบอะไรต่อสังคมและชุมชนโดยภาพรวมในระยะที่ยาวมากทีเดียวดังนั้นประเพณีท้องถิ่นนั้นนะคะ มีคุณค่ามีคุณประโยชน์ทั้งในด้านของการควบคุมจิตพฤติกรรมของ เด็กและเยาวชนหรือของคนในชุมชนได้โดยส่วนมากตลอดจนถึง วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือประเพณีท้องถิ่นยังเป็นแนวคิดแนวทางในการสร้างมูลค่าตลอดจนถึงเป็นที่มาของการมีส่วนร่วม ของผู้คนในชุมชนสังคมแล้วก็ภาคีเครือข่ายตลอดจนทั้งหน่วยงานองค์กรภาครัฐและเอกชนในการที่จะร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันในการจัดกิจกรรมสำคัญหรือการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนี่ยังถือว่าเป็นส่วนที่น้อยนิดมากนะคะกับประเพณีท้องถิ่นและสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือผลที่มีหรือเป็นห่วงโซ่นะคะที่ติดตามมาที่เราสามารถที่จะ ลงไปวิเคราะห์ลงไปศึกษาแล้วเราก็จะเห็นแต่ละประเด็นว่ามันจะมีประเด็นอะไรบ้างนะคะที่น่าสนใจดังนั้น การที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอไปใน EP ก่อนนั้นนะคะก็ได้กล่าวถึง ความเป็นมาความสำคัญแล้วก็ปัญหานะคะ introduction นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใน EP นี้นะคะก็จะกล่าวถึงในเรื่องของประเพณี ขึ้น เขาพนมสวายของจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันซึ่งเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะ value หรือวิเคราะห์คุณค่าแล้วก็แนวทางการสืบสานประเพณีการ ประเพณีขึ้นเขาสวายนะคะว่าเป็นอย่างไร ดังนั้นเรามาดูกันว่าแนวคิดการอนุรักษ์การสืบสานประเพณี ขึ้นเขาสวายเนี่ยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะได้เกิดจากภูมิปัญญานะคะของ นักปราชญ์ต่างๆของชุมชนท้องถิ่นทั้งที่ได้อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนะคะแล้วก็เอาไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้และรักษาต่อไปในอนาคตแนวคิดการอนุรักษ์สืบสานประเพณีไว้นะคะ ในด้านของจดหมายแห่งชาติหรือจดหมายเหตุจังหวัดนะคะได้อธิบายถึง การอนุรักษ์นะคะซึ่งมีความหมาย2นัยยะนะคะด้วยกันก็คือ 1 การป้องกันและก็ 2 การปฏิบัติการอนุรักษ์นั่นเอง นะคะซึ่ง 1 การป้องกันคืออะไรนะคะ การป้องกันก็คือเป็นวิธีการชะลอความชำรุดทรุดโทรมนะคะหรือการทำให้เกิดการเสื่อมสภาพที่น้อยลงซึ่งก่อนที่จะป้องกันมิให้ชำรุดหรือเสียหายจำเป็นต้องเข้าใจถึงคุณสมบัติของวัตถุสิ่งของสาเหตุและปัญหาต่างๆที่ก่อให้เกิดความชำรุดเสียหายหรือสูญเสียไปมากจาก สาเหตุต่างๆเพื่อที่จะ แสวงหาหรือเลือกวิธีการป้องกันและก็หลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้แก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีแล้วก็เหมาะสมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่ไม่ให้เสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะคะ 2 การปฏิบัติการอนุรักษ์ก็คือเป็นการลงมือปฏิบัติ วิธีการเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะที่ได้เกิดขึ้นโดยการกำจัดปัญหาต่างๆออกไปให้หมดและก็ซ่อมแซมหรือเสริมสร้างให้กลับเข้าสู่สภาพเดิมนะคะ หรือใกล้เคียงที่สุดนะคะทั้งรูปแบบความคงทน แล้วก็วิธีการปฏิบัติขนบธรรมเนียมการบวงสรวงเทพยดาอารักษ์หรือการเซ่นไหว้เจ้าที่อันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะที่จะต้องประกอบด้วยดอกไม้ธูปเทียนหัวหมูเป็ดไก่นะคะเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในของพิธีกรรม นะคะดังนั้นการอนุรักษ์รักษาเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นการที่จะ บ่งบอกถึงการปฏิบัติในเชิงแนวของการอนุรักษ์ว่าควรจะต้องอนุรักษ์ด้วยวิธีใดอย่างไรถึงจะรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ซึ่งกระบวนการอนุรักษ์สืบสานประเพณีเนี่ยนะคะต้องได้รับการฝึกอบรมปฏิบัติกันมาแล้วเป็นอย่างดีจึงจะสามารถสืบสานนะคะให้คงอยู่แล้วก็ให้คงอยู่แล้วก็ สืบทอดต่อไปได้นะคะซึ่งการวิเคราะห์ความเชื่อนะคะต่างๆเนี่ยที่ ประกอบขึ้นเป็นประเพณี ขึ้นเขาสวายเนี่ยนะคะ เราอาจจะกล่าวได้ว่าคุณค่า ในการวิเคราะห์คุณค่าทางด้านของความเชื่อเนี่ยเกิดจากเหตุผลหรือการใช้ ปัญญาพิจารณา หรือเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อความเชื่อจึงเป็นเรื่องของจิตใจซึ่งเป็นลักษณะนามธรรมโดยอาศัยพฤติกรรมเป็นตัวชี้วัดมีลักษณะสำคัญ เด่นชัดนั้นก็คือ หนึ่งความเชื่อที่มีความที่เป็นการยืนยัน ความเป็นอิสรภาพทางปัญญา 2. เป็นความเชื่อที่ไม่มีการบีบบังคับ 3. เป็นความเชื่อที่สามารถพิสูจน์ทดลองได้ด้วยตนเองได้ทุกๆด้าน 4. เป็นความเชื่อที่ต้องใช้ควบคู่กับปัญญาโดยจะต้องมีปัญญาตรวจสอบความเชื่ออยู่เสมอ ดังนั้นความเชื่อที่ปรากฏทางจิตของมนุษย์ที่เกิดจากการตอบสนองความอยากรู้อยากเห็น ถือว่าเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมเริ่มตั้งแต่มนุษย์เกิดมาเป็นทารกแล้วก็มีพัฒนาการกลายเป็นความอยากรู้อยากเห็นในวัยเด็กและแสวงหาความรู้ความเชื่อทางประสบการณ์ด้วยนะคะประสาทสัมผัสอื่นๆเพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการใช้ความคิดเรียนรู้ได้เห็นได้สัมผัส และก็ทดลองปฏิบัตินะคะประสบการณ์เรียนรู้ไปสู่การคิดอย่างเป็นระบบและก็มีเหตุผล ดังนั้นทรัพยากรมนุษย์ที่รู้จักการใช้ความคิดด้วยปัญญานำไปสู่การพัฒนาองค์ความรู้นะคะ ความเชื่ออย่างมีหลักการและก็เหตุผลนะไม่เชื่อด้วยความงมงายและก็ไม่เชื่อด้วยอารมณ์นะคะ อันนี้เราก็สามารถวิเคราะห์ถึงหลักของความเชื่อที่มีต่อประเพณีนะคะจึงมีการสืบทอดมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อวิเคราะห์ถึงคุณค่าประโยชน์ของประเพณีการขึ้นเขาสวายเนี่ยนะคะ เราจะศึกษาได้ถึงประเพณีขึ้นเขาสวายเนี่ยถือว่าเป็นประเพณี ของ ชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งกลุ่มชาติพันธุ์เขมรกลุ่มชาติพันธุ์กุยกลุ่มชาติพันธุ์ลาวนะคะที่ยึดถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณนะคะ ช่วงระยะก่อนเทศกาลสงกรานต์เนี่ยคือวันขึ้น15ค่ำเดือน5เนี่ยซึ่งเป็นวันหยุดตาม ประเพณีจังหวัดมาแต่โบราณจังหวัดสุรินทร์ถือเป็นประเพณีที่ต้องขึ้นไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดภูเขาพนมรุ้ง นะคะแล้วก็มีการผสมผสานทางด้านพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ มีพิธีกรรมบวงสรวงแล้วก็เซ่นไหว้แล้วก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์นะคะต่อ ผู้คนอย่างมากนะคะที่มีผลต่อครอบครัวชุมชนสังคมศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจนกลายเป็นประเพณีท้องถิ่นที่ สำคัญและก็จำเป็นมากของจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ทีนี้เรามาดูคุณค่าทางด้านครอบครัวเนี่ยที่เกิดขึ้นกับประเพณีขึ้นเขาสวายเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นวันแห่งความผูกพันของครอบครัวอย่างแท้จริงของชาวจังหวัดสุรินทร์เนื่องจากเป็นวันที่ต่อเนื่องของวันสงกรานต์สมัยก่อนพ่อแม่จะรอลูกหลานไปประกอบอาชีพอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็กลับมาพบปะพร้อมหน้ากันลูกหลานจะเตรียมเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้สวมใส่หลังพิธีรดน้ำดำหัวซึ่งถือว่าเป็น ความกตัญญูกตเวที และก็เป็นการมอบความรัก ที่ลูกมีต่อบุพการีของตนเองนะคะ แล้วก็ความห่วงใยอันเกิดจากน้ำใสใจจริงที่สมาชิกในครอบครัวจะพึงให้แก่กันและกัน ปัจจุบันเมื่อถึงวันสงกรานต์ทุกคนจะกลับบ้านไปหาแม่พ่อ ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือรดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ ความรักนะคะ ความผูกพันของแต่ละฝ่ายที่ไหลรินผ่านสายน้ำจะเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่กันและกันในการดำเนินชีวิตต่อไป อันนี้จึงถือว่าเป็นผลกระทบต่อมนุษย์โดยตรง แล้วก็ยังมีการรักษาสืบทอดอยู่ ทีนี้ คุณค่านะคะต่อชุมชนเนี่ยนะประเพณีขึ้นเขาสวายเนี่ยนะฮะได้แฝงคุณค่าไว้อีกประการหนึ่งเนี่ยก็คือ ความสามัคคีซึ่งจะเห็นได้ตั้งแต่ก่อนเริ่มวันสงกรานต์สมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะฮะจะทำความสะอาดบ้านเรือนของตนเองด้วยเครื่องมือเครื่องใช้ร่วมใจกันตระเตรียมสิ่งของสำคัญไปทำบุญ ก่อเจดีย์ทรายนะคะซึ่งนอกจากการทำบุญแล้วยังแสดงให้เห็นถึงพลังของชุมชนในการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองและก็คงอยู่สืบต่อไปนะคะ ทีนี้คุณค่าต่อสังคมเนี่ยเป็นการสร้างความรู้สึกผูกพันกลมเกลียวต่อบุคคลในชุมชนสังคมเดียวกันจะเกิดความสามัคคีรู้สึกหวงเห็นวัฒนธรรมประเพณีสาธารณสมบัติในสังคมและต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนวัดวาอารามสถานที่สาธารณะนะคะพัฒนาถนนหนทางขุดลอกท่อระบายน้ำตลอดจนอาคารสถานที่ต่างๆนะคะซึ่งสังคมชุมชนเนี่ยก็จะมาทำร่วมกัน นะคะมีคุณค่าต่อศาสนาเนี่ยเป็นการช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีกิจกรรมในการทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระปฏิบัติธรรมฟังเทศน์นะคะการส่งน้ำพระพุทธรูปนะคะการก่อเจดีย์พระทรายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะคะแล้วก็คุณค่าต่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยเป็นการสร้างจิตสำนึกให้อนุชนได้เห็นถึงความสำคัญของประเพณีปฏิบัติอันดีงามของการขึ้นเขาพนมสวายช่วยสนับสนุนรักษาสืบทอดมาแต่โบราณให้คงอยู่ต่อไปนะคะดังนั้นเทศกาลประเพณีการขึ้นเขาพนมสวายเนี่ยเป็นประเพณีที่มีความงดงามและอันประกอบด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรมดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนสายใยความผูกพันในตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แสดง ถึงความเป็น อัตลักษณ์นะคะความโดดเด่นนะคะของจังหวัดสุรินทร์นะคะที่มีภูเขาด้วยนะคะแล้วก็จัดกิจกรรม หลายๆอย่างนะครับให้เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนั้นนะคะแล้วก็มีการแห่ นะคะแล้วก็มีขบวน เดินขึ้นเขานะคะด้วยเท้านะคะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่ จัดอยู่บนภูเขาเนี่ยอย่างมากมาย ดังนั้น นะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้ที่จะ ไม่ให้การ สืบทอดรักษาพัฒนานะคะให้คงอยู่กับลูกหลานสืบต่อไปซึ่งถือว่า ควรที่จะจรรโลงแล้วก็รักษาประเพณีการขึ้นเขาพนมสวายเนี่ยด้วยจิตสำนึกและก็ตระหนักถึงความหมายที่แท้จริงให้คงอยู่ในสังคมของชาวจังหวัดสุรินทร์สืบไปนะคะดังนั้นก็การวิเคราะห์คุณค่านะคะที่เกิดขึ้นกับประเพณีพนมสวายนะคะก็ขอจบลงแต่เพียง EP นี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ ช่อง YouTube ช่องเพจของยโสธราแล้วก็ช่อง Facebook นะคะ ของยโสธราด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ